สวัสดีครับผมวันนี้ให้พี่สั้นมาเจิมรถไถครับผม
สวัสดีครับ
ในเหนือวันเกิดพี่สั้นด้วยนางรถเป็นไงพี่ บรรยากาศ
บรรยากาศได้การครับ
ขี่ดีวะ
เครื่องตัว3,000นี่สุดยอดครับ
ตื้อติดหลังเลย
ครับ
โอเค
ยังดีมากเลย
ตากล้องเมาส์ปิเล่ครับผม
ก็เจิมรถเถื่อนครับ
โอเคครับข้างๆทางสามหมอ บึงจะของนะแม่โซ่รอนะแม่
บ่ สวัสดีครับ มาเจิมรถครับเมื่อนี้บุญวัฒนาแล้ว
โอเคครับวันนี้เขาสินั่งร้านนี่ครับผม ต้นมะยมผมดังสุดในวังสามหมอเลยเพจร้านนั่งเหล่า สาวใช้บุญระเปี
ไปแล้ว
โอ้
เสียหมดล่ะ
มาครับถึงแล้วครับคุณนี่ว่าต้นมะยม มีหมาความครับผม ครับร้านดังสามหมอต้นมะยมครับผมให้เบิ่งมะยมจังหน่อย โอ้บรรยากาศดีมากเลย ครับผมวันนี้มา Happy Birthday พี่สั้นครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ Luk Esan
พี่สวยแท้วันนี้
เมื่อนี้ไผสิเลี้ยงกวางคะ
วันที่25พอดีต้นนี่
เอ้า Merry Christmas ค่ะ
สุดยอดเลยพี่
นี่ค่ะ
อากาศร้านดีมากเลย
เมื่อนี้วันเกิดผู้นี้พร้อมเด้นี่
คนไหน
นี่ค่ะ วันเกิดน้องกับอาย
โอ้
เอาไปซะนี่คือค่าแต่กิน
แฟนไปสนีย์น้องก้อยวะ
ค่ะก้อยค่ะ
คือสวยกว่าเก่าครับผมเฮ็ดหยังมา
ไอดาลดา
ฉีดยานามาบ่
บอค่ะ
หยอกหยอก
รวยค่ะรวยรวย
โอเคครับผม
ค่ะถ้าคนรวยมันสีงาม
โอ้นี่เป็นสนีสุดรอเลยครับน้องแฮมครับผม แฮมสายเบิร์นดีกว่า
ขี่รถเนาะ
เบเล่ครับผม
รถไม่เนาะโอ้ยลืมไปจวด
บอกคือผมมาผมจะขอขี่แบบส่วนตัวเอาไปเลย
โอเคครับ
ขี่
ได้ยังกินนะพี่
ก็ต้องไปล่องคือขี่ไปผู้เดียวเลย
ตัวเลย ไอ้โน่ใจมือนี่
ไหน
ไอ้โน่รับเลี้ยงเลยเด้มือนี่
บ่ได้กินต้องเจิมรถตั้งกันสัก3-4 ขวด
จะคิดถึงกันบ้างไหมก็อยากได้เสีย Luk Esan ได้ปะ
นั่น นี่ครับอีสานเขาต้องใส่เสื้อมาหอมครับผม
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ไอด้าลุกขึ้นแม่ละดา Happy birthday
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
จ้า ขอบคุณมากนะคะสำหรับสถานที่นะคะ
ปีใหม่ปีนี้ก็กับวันเกิดนะครับก็ โคมคริสต์มาสพอดี ก็ ทุกคนเฮงๆรวยๆครับ มีความสุข
มีแต่ความสุขความเจริญ
บ่เก็บบ่ไข้บ่เก็บบ่ไข้เจริญรุ่งเรืองครับ
ครับ มาน้องก้อยครับ
Merry Christmas วันนี้เป็นวันเกิดด้วยจ้าขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่ ปีที่เข้ามา อย่ามีสิ่งบ่ดีเข้ามาขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง ทุกคนนะคะ
โอเคครับ เอาคนรอกันเลยนี่ ครับมายามใดก็มานั่งเล่นกับน้องๆกลุ่มนี้นะครับผม จิ้มจุ่มอะครับน้องทามน้องหมวยน้องหมวยครับ เปลี่ยนเป็นร้านยังครับนี่
บ่ได้เปลี่ยนแต่ว่าเพิ่มเติม
บ่ได้เปลี่ยนบ่ เพิ่มเติมบ่นี่
เป็นหมูกระทะตักกิโล
อ๋อกิโลจักบาทครับนี่
200 บาท
200 บาทกินอยู่นี่ได้เลย
แม่
อ๋อ นี่บ่ครับลูกค้า <laughs> โอนเสียฟาร์มโอ้สวัสดีครับ
เปล่ามาก
<laughs> โอเคครับผมจัดร้านดีมากเลยครับตอนนี้นานั่ง ทีมแบบ มื้อนี้สุดยอดได้แล้วครับผม25ครับเป็นวันยังครับมื้อนี้
วันคริสต์มาส
<laughs> วันดีครับผม เออ มาครับพารอเบิงแบบมีร้านค้าได้เนี่ยครับอยู่นี่ ถามว่าสามมอนี่บ่ผิดหวังเลยครับผมแต่ว่ามีโควิดนี่โหยิ่งดีเลย นี่ครับร้านยำ20 บาทครับยำแซ่บเดี๋ยวสิมาลองจักวันครับผมหาโอกาสอยู่ เคฟ ต้องเจ้าแซ่บอยู่แล้วครับแซ่บบ่ครับ แซ่บ ต้องมาซิมนะครับเนาะเดี๋ยวมาซิมอันนี้เป็นร้านขายยังครับนี่
อันนี้ขายนมขายนมปัง
โอ้นมปั่นนะครับผม นะครับต่อไป สเต็กครับผมโอ้มีร้านสเต็กด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยฝรั่งมากินด้วยครับผมสุดยอดเลยนี่ จงอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นโอ้จงสมบูรณ์ครับผม หยอกหยอกครับผม แต่สิมาลองครับร้านนี้แหละอยากลองที่สุดเลย น่าจะเป็นเก่าแก่แล้วก็รสชาติแบบนี่แหละนี่ อาหารตามสั่งแบบกลางคืนนี่ นี่ครับบรรยากาศหน้าศาลเลย กลับมาบ้านมะยมเหมือนเดิมครับผม โอ้ลูกค้าสาวๆบ่มีเลยมื้อนี้แหม ถึงเหมาร้านว่าลูกค้าผู้สาวบ่เข้าเลยมื้อนี้แหม
เขาเห็นเขามากเขาเล่นใน
เจ้าละมาที่แรกเขา
<laughs> โอ้ ไปพี่พีทกับพี่สั้นกลับไป
ตอนท้ายปีว่านั่น
นี่ครับเมนูชอบที่สุดในงานนี้ครับผม
เอาซ่อนเจ้าของมันเป็นจานอายเบิด
เจ้ามักหอยไว้
แมนครับ
ผมก็ว่าอยู่
ไปพี่สั้นซิมก่อน
หอยดิบบ่ครับ
หอยเดียวกินอะไรอีก
<laughs> ได้บอที่นี่โอ้ตัวยำมันเป็นแต่แซ่บเลยครับผมเนาะ
นี่นี่เออจานนี้ก็ได้
ที่ท่านกินจานนี้ก็ได้ครับเพราะว่าไอ้นี่หอยลวกอยู่ครับ
ครับอันนี้ซุปบ่ครับ
หอยซุปค่ะหอยลวก
หอยลวก อันนั้นลวกวะ
เอาผักใส่ด้วยนะ ลวกค่ะสองน้ำนะคะ
นะครับลองเลยนี่อีกร้านหนึ่งน้องผมนี่เด็ดอยู่แล้ว
โอเคได้ป่ะ นี่บ่เอ้ยเนาะ
เออถึงหันไปทางกล้องเขาคุณ
นี่พอหรือพอ
ดีโพไปตันดี
ผักกระเฉดใส่
ผักเกษตรใส่
แซ่บมาก บอก Luk Esan มือบาดบอก
โอ้
มาลองนะครับลองนะ
โหแช่คนไรครับ
เดี๋ยวให้เอิญเฮ็ดให้ แอดกันนะ
เสมอกันเลยตอนนี้
นี่ไหมนี่ไหม
เดี๋ยวไปเบิ่งเสมอกันละ
เสียง
เคลียร์ใส่อันไหนมันแสบ
ยิ่งแมนก่อนเลยวะ
นี่มึงยาน
ไหนมันแซ่บบ่
จนเขาได้ตั้งประตูใหม่ล่ะ
ว่าแม่เขาอัน
เอาสองเอาสองเอาสอง
นั้น เออแม่เป็นยังไง
นี่มึงยานจนเขาได้ตั้งประตู
เออ
ตั้งประตูไว้ยังไง
สองมันขี้กัน
เอากดคอยทิ่มไปที่มัน
กระเทียมน้ำกระเทียม
มาที่เหนียวเครื่องมาโรยข้างหน้าที่นี่นี่ละให้เอิญเฮ็ดให้
เอาคอยเติมน้ำแข็งไหมเฮาเบิดขวดนี้ได้ละ
เทียมเจียวพริกเผาพริกเผา
เศร้า
อ๋อกลางกลางมองกันละ
มันกดกันแล้ว
เศร้าแล้ว
เออ
โอ้บ่ไหวเด้แต่ถึงได้
โอ้น้ำยำดีดีเดี๋ยวเบิ่งครับผม
เอาแล้ว โอ้ยายกิน
มาครับมาลองครับที่นี่
ยายกินเบียร์ขวดนึงยาย
อ่ะถือไปกะ
ครับผม
พายายกิน
ถ่ายถ่าย
น้ำกรด
สามขวดก่อนยายสินอนบ่หลับกระซับกระส่าย
นะครับยำหอยนางรม
สด
ติดปาก
ตัวอ้วน
คำตาเหลียกตัวเนี่ย
หมาพอดีดี
คือก่อนเลย ใช่ เราจะมาเขียน
แซ่บมาก ยอมเลย มานี่มานี่ครับที่เด็ด นี่ครับคือยังหอมเจียวเขาเจ้านี่แบบ
มื้ออื่นก็จังว่าเจ้าไปออนจังไปร่วมกัน
มันดีครับแต่เขาบ่เจียวแบบ มันที่แข็งมากเลยมันแบบโดน
ก็ไม่ มีได้ไปว่าแล้วคือนี่ไปเห็นงานแต่ว่า
อื
เออ
ม
เว้ากับไอดาอยู่
นี่ละมากเลยละ
มันสิได้ไปกินกุ้งบ่น้อ
สุดยอด
แต่ว่ากุ้งก็ซ่า
มือไหน
มาใกล้แล้ว
บ่ยัง
เอาชิมชิมเกินน้ำ
เออก็กินประมาณนี้ล่ะ5 โมงทุ่ม2 ทุ่ม
สองสองตรงเบนสองกระเทียมเจียวก็ไอ้ว่า
โอ้ กินแล้วหำแข็งเลยเจ้าวะ
เฮ้ย เป็นอย่างคือแข็ง
บ่รู้คือกันเขาว่ามาซั่น
เออเฮ็ดโลด
โอเคครับ
เขาว่ากันยังว่าเขาว่า เขาว่าก็ยังว่าเขาว่าก็ยังว่า เขาจักผู้ใดบ่
เมา
<laughs> นี่
มื้อหลังเราจั่งนึ่ง
โอ้บ่แม่นแนวบ่
เอานิ้วใส่พร้อมไหม
กัดแหวน
อืม
เอานิ้วใส่พร้อมกัดแหวนเจ้าของว่าซั่น
ดูเห็นหนาเป็นฟินจริงครับแต่มันแซ่บจริงครับผมมาทาน
โอ้ยเฮ็ดหน้าฟินเนาะ
แซ่บจริงเลย
ลูกแล้วกินบ่พอเฮายืมเมียแขนไปจำก็ได้
ผมเลยหอม ตามอย่าลืมผักเกษตร ทีเด็ดทีเด็ด
อันนี้กินบ่เขาว่าแข็งดีเด้
กิน
บ่ครับ
แข็งดีเด้ครับ
ฮะ
แข็งดี
แข็งครับ
ตาหนึ่งแล้ว
เข้ากันบ่เขาเฮ็ดน้ำยำบ่ดีเนาะพริกเผาก็ดี
อันเดียวกันอยู่บ่
พริกเผายี่ห้อดีมากเลยรุ่นนี้
ได้งานบ่ครับ
แซ่บมาก
แซ่บมากบ่
เอาพี่ชิมนะครับถ้าคำนะ
บ่ให้พี่พิษบ่กินดิบ
เอาซุปบ่
เอากระดาษให้หนูแหน่กินหมูคือย่อย
มาครับมา แสดงว่าเป็นร้านโปรดเมียนบ่ครับนี่จังได๋มาจัดงานวันเกิดอยู่นี่
แม่น
โอ
เมียมา
้ แสดงว่ามาร้านนี่ต้องเขียนบ้านน้องกรุงใหญ่โอ้บ่แม่นบ้านโคกใหญ่
ร้านโปรดเมีย
สาวโคกใหญ่หลายตัวขันมานี่ <laughs> จัดเลยครับ เนี่ยวันเกิดเมียเพิ่นครับมื้อนี้ ไปรษณีย์สุดหล่อ
ทำไมเป็นบ้าผู้สาวอีหลายเนาะ
คือดอกฟ้าใส่เหียน
คิดว่าสิเอาเมียใหม่บ่ครับ อ๋อ
เอามึงหาเลี้ยงให้เขาเด้อ
หยอกหยอก มาได้พี่
บ่ได้เอาไปม่วงซื้อเด้นี่
เอ อ นี่ครับอยู่นี่เพิ่นนิยมรถบิ๊กไบค์กันครับอยู่นี่แต่พี่ซันเอามาแข่ง
ต่างกันหลายเลย
นี่รถท่านครับ
ครับ
สตาร์ทต้องสตาร์ทเสียงฟังเสียงเลย
อันนี้
อ๋อ
มัด
ใส่รถมัดกันท่านไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สั้นมึงพี่สั้นมึงพี่สั้น
อันนี้สตาร์ทมือกันนี่อันนี้สตาร์ทมือมึง
อ๋อเด็ดเลยอยู่นี่
เชียร์เลยข้างใน
เอาพี่ซันแข่งลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
แจ๋วไหม แจ๋วไหม
<laughs> อืม
นี่รู้ไปเอง ลิงว่ะ ที่มาตัดให้
อืม
ลิง ที่ใส่ละเอิญเลยในลิง
รู้ไปเอียง
ยอมดับเลย
ลิงจากบ้านเฮามันไปดู
มาเนี่ยครับเขาจะสั่งสุดท้ายเมนูแปลกๆนะผม
เมนูพิเศษ
ซิมน้ำกัน เมนูไหนให้คิดตอนนี้
ยีหนังอยู่ว่ะ
<laughs> ยี่หนังเปเลย
มันบ่มีดอก
คำมาคำหน่อย
ตามคำหน่อย <laughs> เจ้าของร้าน เจ้าของร้านครับมานี่มานี่ นี่ครับน้องแบงค์มาครับ
ครับผมชื่อแบมครับร้านบ้านมะยมครับ
สุดยอด บรรยากาศร้านนะผมครัวสวยมากเลย โอเคครับผม
ยินดีต้อนรับครับผม
ได้ค่ะ
อันนี้ร้านยำ20 บาทวังสามหมอนะครับซื้อร้านซื้อยังครับ
ยำแซ่บ20 บาทจ้า
โอเคครับผม
ทำไมไม่เข้าลำโพงอ่ะ เอาลำโพงไปเลยอ่ะเอาแล้ว
สวยมาก
แต่ว่าไฟยังไม่เข้าเลยแป๊บนึง
นี่ครับบรรยากาศอันนี้เจ้าของร้านบ่พี่
เป็นพี่สาว
เขาถ่ายแล้วนะ
พี่สาวน้องสาวนู่นเจ้าของร้านอยู่นู่น
พี่ก็ถ่ายแล้ว
<laughs>
อันนี้ทำไม่ยังตอนทำยังนี่แขกประจำลูกค้าประจำค่ะ
โอเคครับ
พี่นำเหนอเลยพี่ทำเหนอเลยเขาถ่ายแล้ว
ต้อง นำเหนอไงต้องถามว่า ลูกค้าแบบว่าแบบมาที่นี่แบบเขา
เขายังไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้ทำหรือยังเนี่ย
โอเคครับแต่มื้อนี้แค่มาทักทายครับยังไม่ได้ซิม
เขามาให้ลองกล้องไว้ก่อนไงพี่เขาให้
แล้วนี่เขาถ่ายแล้ว
ครับครับครับ
มาลองกล้องไว้ก่อนไงเขายังไม่ได้ตั้งใจมา
ครับเดี๋ยวสิมาแบบซิมให้ครับ
ไปถามลูกค้าซิอาหารร้านนี้อร่อยไหมลองซิลองซิ
อันนี้ลูกค้าไงลูกค้าประจำลูกค้า ขอโทษค่ะสวัสดีค่ะ มาทำคอนเทนต์หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะ เป็นยังไงบ้างอาหารร้านนี้เป็นไงบ้างคะ
สวยมากเลย
ค่ะ มากินตลอด
มากินตลอดแล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
บอกเพื่อน อร่อยค่ะ
อร่อยแซ่บใช่ไหม
แซ่บมากค่ะ
แซ่บมาก
ครับครับ
นะ